สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศี กุมภ์ธาตุลมนะคะ กับเรื่องราวของ เปลี่ยนนิสัยเดิมเริ่มนิสัยใหม่ชีวิตออกแบบได้สู่เป้าหมายที่เป็นของเราชาวกุมค่ะ เสาทับลักค่ะ หมุนมาในรอบ สามสิบ ปี ผ่านไปแล้วหนึ่งปีเหลือวันเวลาอีก ปีครึ่งนะคะ กับ เสาวินาศทางไกลห่างไกลสิ่งเก่าๆจบสิ้นไปนะคะในดีมีเสียในเสียก็มีดีค่ะ อ่าก็ในเรื่อง ดีหรือร้ายเสาทับลักนี้มีความอดทนเข้มแข็งดีค่ะ อาทิตย์พุธในเรือนวินาศจบสิ้นไปแล้วก็คือสิ่งเก่าๆนะคะจบสิ้นไปนะถ้าคิดดีพูดดีทำดีแล้วเกิด ผลของการได้เรียนรู้ ว่านะมุ่งไปที่ หาแก้วแหวนเงินทองนะคะรู้คุณค่าในสิ่งที่ตนมีก็จะได้ พบกับความสำเร็จนะกับการเปลี่ยนแปลงไปสู่ การงานอาชีพการสังคมค่ะมีเป้าหมายค่ะ เปลี่ยนไปแล้ว ไม่ได้อยู่กับสิ่งเก่าๆค่ะ พอสังเขปค่ะ ดาวจันทร์นะจันทร์นี่ก็ เล็งไปที่ จันทร์มรณะนะคะจันทร์อริมาอยู่ในเรือนมรณะนะก็เล็งไปที่ราหูคือชาวกุมเอง ผู้ที่ มุ่งไปที่รายได้นะเกี่ยวข้องกับงานสตรีความสวยความงามนะคะเป็นคนอ่อนโยนนิ่มนวลนะคะไม่ชอบอะไรที่ร้ายๆค่ะมีบุญเก่านะคะก็ได้รับผลตอบแทนอีกฝ่ายสนับสนุน จันทร์ราชาโชคผลบุญเก่าทำไว้ดีหนาถ้าจะลงทุนเปลี่ยนแปลงอะไรไปนี่ก็จะมีผลตอบแทนนะคะ ถูกโฉลกโชคเฉลาก็งานเกี่ยวข้องกับสตรีความสวยความงามจ้ะ ชอบมันเพียรถือศีลภาวนาเดินจงกรมนี่ก็ลุยไปข้างหน้านะคะ จะเจ็บจะตายยังไงก็ไม่สนนะอังคารกรรมอาชีพและเป็นดาวอังคารสัจจะเพื่อน นี่ได้เดินทางติดต่อกับ ผู้คนไกลๆนี้ก็มีเกณฑ์จะเดินทางไปข้างหน้าจะมีเกณฑ์มี การงานอาชีพใหม่ๆนะคะเป็นนักเดินทางนักต่อสู้ผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาค่ะ จะได้ รถจะได้บ้านแล้วค่ะ เก่งนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะมีผู้สนับสนุน การเดินทางไกลจะทำให้ได้ พบกับการงานการสังคมค่ะ การเดินทางนี้ การเปลี่ยนแปลงไปแล้วไปสู่เป้าหมายความสำเร็จงานและเงินรออยู่ข้างหน้าค่ะ การตัดสินใจครั้งสำคัญสุขภาพแข็งแรงนะคะ move on ไปข้างหน้าค่ะกัดไม่ปล่อยค่ะสู้สุดใจขาดดิ้นค่ะ ได้พบกับเพื่อนคู่ค้าหุ้นส่วนใกล้และไกลค่ะ ก็ได้ พบกับความมุ่งมั่นตั้งใจ มีหุ้นส่วนสนับสนุนนะวันสำคัญของสิวันสำคัญของชีวิตมีสองวันค่ะวันเกิดและวันที่ค้นพบว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรอันนี้ก็ได้ ปลีกตัวนะคะห่างจากความวุ่นวายนี่ดาวเกตอยู่ณเรือนเพื่อนนะตนเองก็ได้ศึกษาอะไรใหม่ๆนะพบกับ เพื่อนมิตรสหายเก่าแก่นะคนเฒ่าคนแก่ เป็นโครงการไปยาวๆนะคะ ได้ปลีกตัวห่างจากความวุ่นวายมุ่งมั่นไปที่ บำเพ็ญพอเพียงพอกินพอใช้รู้เก็บออมรู้คุณค่ากับสิ่งที่มีค่ะลุยไปข้างหน้ากับการงานมีประสบการณ์ค่ะ ชีวิตเปลี่ยน